祝大家快快乐乐，健财有福，恭喜啦！祝大家新年恭喜恭喜发财！中国话祝大家 Happy Happy New Year！一天一天的过去，新年又来临，你我不分离。不管到世界各地，同样的气息，家家都欢喜。好运来，接着来，恭喜恭喜发大财，客人来，花开，生意兴隆笑开怀，好运来，滚滚来，我把大红包打开，我的爱让你带，歌舞疯狂跳起来。财神来敲我家门，娃娃来点灯，新年红包的鞭炮声，多财又多福。
แม่นม
โอ้จวนแล้วจวนแล้ว ทนหน่อยนะ
เอาน้ำเข้ามาเร็วเข้า
อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
อยู่นั่นน่ะ
พระสนมอดทนอีกนิดนึง
เอาน้ำมาเร็วๆเข้าหน่อยสิ เร็ว
พระสนม
ๆเอาเข้าไป
พระสนมจางคลอดหรือยัง
กราบทูลฮองเฮา ควรถึงเวลาคลอดแล้ว
เตรียมทุกอย่างพร้อมหรือยัง
พร้อมทุกอย่าง
ถวายบังคมฮองเฮา
เสร็จงานแล้วจะให้รางวัล
เสด็จพ่อ
เฮ้ยเอาละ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 เงียบหน่อยเงียบหน่อย
เสด็จพ่ออย่าเป็นห่วงเลยนะเสด็จพ่อเพคะ เสด็จพ่ออย่าห่วงเลยเสด็จพ่อเพคะเสด็จพ่ออย่าเป็นห่วงเลยนะเพคะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อเพคะ
ถ้าคนนี้ เป็นผู้ชายก็คงจะดีอะนะ
เป็นชาย หรือว่าเป็นหญิง
เป็น
ฮ่องเต้มีองค์หญิง15องค์แล้ว นี่เป็นองค์ที่16แล้ว วังหน้าวังหลังพระสนมเป็นพัน ถ้าข้าคลอดลูกชายสักคน ตำแหน่งในราชวังก็จะมั่นคง แต่ว่าตอนนี้
พระสนม จะยอมรับชะตากรรมอย่างนี้เหรอ
แล้วจะให้ข้าทำยังไง
โถ่
แม่นม รอเดี๋ยว แม่นม รอเดี๋ยว ก็จะทำเครื่องหมายให้ลูกไว้ ลูกที่น่าสงสาร แม่ผิดต่อเจ้าเอง แต่แม่จะชดเชยให้เจ้าทีหลังนะ สกุลหลินเป็นครอบครัวที่ดีเจ้าจะไม่ลำบากหรอกลูก
พระชนนีเดี๋ยวไม่ทันนะเร็วเข้าเถอะ
ไม่ แม่ ลูกแม่